การเปลี่ยนแปลงใน meta ล่าสุดทำให้ตำแหน่ง mid lane นั้นมีความสำคัญเพิ่มมากขึ้น พวกเขาต้องคอยคุม map และสังเกตการเล่นของทีม อีกทั้งยังต้องให้ข้อมูลกับผู้เล่นป่าในช่วงต้นเกม ตอนนี้มีผู้เล่น mid lane ที่โดดเด่นมากมาย เรามาดู ห้า ผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุด ในรายการ APL สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะเริ่มกัน ผู้เล่นคนแรกที่เราอยากแนะนำคือมาริส ในหนึ่งปีที่ผ่านมา มาริสเด็กหนุ่มผู้มีความสามารถ ได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดด เขาคือผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จด้วยการพา V Gaming คว้าแชมป์โลก เอ เอ ซี สองพันยี่สิบสอง หลังจากเอาชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมามากมาย เขากลายเป็นผู้เล่น mid lane อันดับหนึ่งของโลกด้วยการคว้ารางวัล เอฟ เอ็ม วี พี ของ เอ เอ ซี สองพันยี่สิบสอง ไป แม้ว่ามาริสจะล้มเหลวในการไล่ตามความฝันที่จะคว้าแชมป์ เอ โอ จี ครั้งแรก แม้จะพ่ายกับไซงอนแฟนทอมในรอบชิงของ เอ โอ จี Winter สองพันยี่สิบสอง แต่มาริสก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง ด้วยการโชว์ฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม จากสถิติจะเห็นว่า damage score kill เค ดี เอ หรือสถิติ เอ็ม วี พี ของมาริสทั้งหมดอยู่ใน top ห้า ไม่เพียงแต่มีผลงานที่ยอดเยี่ยม แต่มาริสยังสร้างความประทับใจในการช่วยเพื่อนร่วมทีมไปถึง สี่ร้อยสิบเก้า assist ตามหลังฮานและควาไม่ใช่แค่นั้น มาริสยังเป็นผู้เล่นคนเดียวที่ไม่ได้เป็นผู้เล่นของไซงอนแฟนทอม แต่ได้รับรางวัล Best Line Up ของ เอ โอ จี ในซีซั่นล่าสุด สไตล์การเล่นของมาริสพัฒนาขึ้นไปอีกขั้น ในฤดูกาลก่อน มาริสมีเพียง skill play ที่แข็งแกร่ง แต่ตอนนี้ความสามารถในการสื่อสารภายในทีมก็พัฒนาขึ้นเช่นกัน mid lane คนนี้สามารถเล่นได้ทั้งตัวทำ damage ด้วยฮีโร่ mage อย่างอิกกี้ คริกซี่ และลิเลนา และฮีโร่ที่รับ damage เปิด fight ได้ดี อย่างเวเรส และวันเดอร์วูแมน เป้าหมายของมาริสและอินซีดำวีเกมมิ่งคือการคว้าแชมป์ APL สองพันยี่สิบสอง เพื่อครอง สอง แชมป์นานาชาติให้ได้เหมือนกับแมททีม กับทีมแฟลชนั่นเอง อาร์ พี แอล เป็นลีกที่สร้างผู้เล่น mid lane ระดับแนวหน้าของโลก และหนึ่งในนั้นคือนูนุ เขาสร้างปรากฏการณ์ในรายการ เอ เอ ซี สองพันสิบเก้า ในตอนนั้นเขาอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปี นูนุได้โชว์ผลงานอย่างน่าทึ่ง แม้ว่าเขาจะไม่ได้แชมป์แต่เขาก็สามารถโชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สุด นั่นคือช่วง เอ เอ ซี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่นูนุและเพื่อนร่วมทีมได้สร้างเอาไว้ พวกเขาสามารถกลับขึ้นมาจากสายล่าง รวมทั้งยังสามารถพลิกเอาชนะ V Gaming ในรอบชิง และนูนุก็ยังได้รับตำแหน่ง เอฟ เอ็ม วี พี ในรายการนั้นอีกด้วย ด้วย skill play ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร นูนุมักสร้างช็อตไฮไลท์หนึ่งต่อสาม หรือ หนึ่งต่อสี่ ให้แฟนๆ ได้เห็นบ่อยๆ เขาเป็นคนสร้าง damage ที่มากที่สุดในทีมบุรีรัมย์ ทุกคนย่อมรู้กันดีว่าฮีโร่ที่ mid lane ระดับโลกคนนี้ชอบใช้คือ mage อย่างลอริออน คริกซี่ และอิกกี้ และแม้ว่าเขาจะใช้แอนเน็ตฮีโร่ mage สาย support นูนูก็ยังสร้างความเสียหายมากถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ของความเสียหายทั้งหมดในทีม ในการแข่งขัน อาร์ พี แอล สองพันยี่สิบสอง Winter รอบเพลย์ออฟที่ผ่านมา นูนูและทีมได้โชว์ skill play และสปิริตอย่างเต็มที่ เมื่อต้องเจอกับบาเลเซีย ซี เอฟ Esport แล้วชนะ เค เอฟ ซี Talon จนผ่านเข้าสู่รอบชิง แม้จะพ่ายแพ้กับเบคอนไทม์แต่พวกเขาก็สามารถหวนคืนสู่เวทีนานาชาติได้อีกครั้ง หลังจากที่พลาดโอกาสไปในรายการที่แล้ว และนูนูคือผู้ที่จะสานความฝันและความหวังครั้งใหญ่ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด eSport ในการแข่ง APL สองพัน ยี่สิบสอง ชื่อต่อไปเป็นผู้เล่นจากลีก จี ซี เอส นั่นคือซิน เขาเล่นให้กับแมททีมตั้งแต่ เอ ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนที่เขาจะย้ายมา Bikertopia eSport ในช่วงต้นปี ชื่อเสียงของซินเพิ่มมากขึ้นจากผลงานฤดูกาลแรกในฐานะทีม Bikertopia ซึ่งซินและทีมคว้าอันดับที่ สอง ในรายการ จี ซี เอส Spring สองพันยี่สิบสอง และอันดับที่ สาม ในรายการ เอ เอ ซี สองพันยี่สิบสอง แต่ในการแข่งขัน จี ซี เอส Summer สองพันยี่สิบสอง เราได้เห็นซินในเวอร์ชันที่สมบูรณ์แบบที่สุด เขาเป็นผู้เล่นที่ทำ damage ได้สูงที่สุดในรายการ เขาทำ damage มากกว่า แปด ล้าน และยังมีสถิติอื่นที่น่าสนใจอย่างอัตราการมีส่วนร่วมในการสังหาร และอัตราการได้ First Blood ที่สูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จากสถิติแสดงให้เห็นถึงสไตล์การเล่นของผู้เล่นพรสวรรค์คนนี้ เขาดุดันและมักจะปรากฏตัวในทุกจุดสำคัญของ teamfight เป็นเหตุผลที่ซินชอบเล่นฮีโร่ที่แข็งแกร่งในช่วงต้นเกมอย่างทูเลน อิกกี้หรือคลิกซี่ ก่อนรอบชิงที่ต้องเจอกับ Flash Wolf ซินยังได้รับการโหวตให้เป็นผู้เล่น mid lane แห่งปีของ จี ซี เอส นั่นเป็นแรงผลักดันครั้งใหญ่ให้กับซิน เพื่อแสดงว่าเขาสามารถทำผลงานได้ดีในแมตช์สำคัญ ถึงแม้ Flash Wolf จะสามารถทำสกอร์นำไปก่อน สามต่อหนึ่ง แต่ซินและเพื่อนร่วมทีมก็พลิกสถานการณ์ที่เสียเปรียบ และเอาชนะได้สำเร็จหลังจากการแข่งขันที่ยาวนานถึง เจ็ด เกมเต็ม และเขายังคว้าตำแหน่ง เอฟ เอ็ม วี พี พร้อมปิดฤดูกาลล่าสุดได้อย่างสวยงาม พวกเขาไม่ใช่ม้ามืดอีกต่อไป Bikertopia eSport เข้าร่วม APL สองพันยี่สิบสอง ในฐานะแชมป์จาก จี ซี เอส ก่อนที่จะอยู่ใน Group of Death อย่างกลุ่ม A ที่ต้องเจอกับ เค เอฟ ซี Talon และ Box Gaming มารอดูกันว่าพวกเขาจะสามารถพัฒนาฝีมือให้ดีกว่า เอ เอ ซี ในครึ่งปีที่ผ่านมา และคว้าแชมป์ครั้งนี้มาครองได้หรือไม่ แน่นอนว่าหนึ่งคนที่ต้องพูดถึงคือ เอส จี พี Fish เขาเพิ่งคว้าแชมป์ เอ โอ จี สมัยที่ ห้า ซึ่งเทียบเท่ากับสถิติที่ทีม Flash ทำเอาไว้ ในบรรดาผู้เล่นของไซงอนแฟนทอม Fish อาจจะไม่ใช่ผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุด แต่ว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีผลงานที่มั่นคงที่สุด แม้ว่าในเกมที่ไซงอนแฟนทอมโดนขึ้นนำไป สามต่อศูนย์ เขายังคงคุมสติได้ดี และหยิบแกร็กด้วยความมั่นใจในตำแหน่ง support ซึ่งแผนนี้ของพวกเขายังไม่เคยแพ้ใครเลย พูดได้เลยว่าการดึงอย่างแม่นยำของฟิชเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้พวกเขาพลิกกลับมาชนะได้อย่างน่าตื่นเต้นมากที่สุดครั้งหนึ่งในรอบชิง ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้รับรางวัล Best Line Up ในซีซั่นล่าสุด แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าฟิชมีส่วนร่วมในการคว้าแชมป์ครั้งนี้ของไซงอนแฟนทอม เขาได้รับตำแหน่ง เอ็ม วี พี มากถึง ยี่สิบสอง ครั้ง เป็นอันดับที่ สอง ของรายการ นอกจากนี้ยังมีสถิติ เค ดี เอ และ เอ็ม วี พี ที่อยู่ในระดับต้นๆอีกด้วย ในฤดูกาลที่ผ่านมาไซงอนแฟนทอมมักจะให้ความสำคัญในการเลือกฮีโร่ mage ใน meta ให้กับฟิช แต่ในปีนี้เมื่อต้องใช้ฮีโร่นอก meta เขาก็เล่นมันได้อย่างดี โดยเฉพาะในการแข่งขัน เอ โอ จี Winter สองพันยี่สิบสอง ที่ฟิชได้ทำลายสถิติด้วยการใช้กาลีในการทำ damage มากถึง สี่แสน ในแมตช์ที่เจอกับ V Gaming ไซงอนแฟนทอมได้โชว์ผลงานอย่างยอดเยี่ยมใน เอ โอ จี มาโดยตลอด แต่พวกเขาก็ยังต้องพิสูจน์ตัวเองในเวทีนานาชาติ เพราะพวกเขายังไม่สามารถคว้าแชมป์ในรายการนานาชาติได้สำเร็จ จากประสบการณ์การเข้าชิงหลายครั้งในรายการใหญ่ ฟิชและเพื่อนร่วมทีม หวังว่าจะสร้างปรากฏการณ์อันยิ่งใหญ่ อย่างการครองแชมป์ เอ พี แอล สองพันยี่สิบสอง ที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพได้สำเร็จ ปิดท้ายตอนแรกของ Player to Watch ด้วยอีกหนึ่งผู้เล่นจาก อาร์ พี แอล นั่นคือไอป๊อตโปรผู้สรรสร้างจังหวะในการเล่นของ เค เอฟ ซี Talon ตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมา ไอป๊อตโปรประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เขาได้รางวัลมากมายนับไม่ถ้วน ทั้งแชมป์ อาร์ พี แอล สอง สมัย เหรียญทองซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด และแชมป์โลก เอ ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบเอ็ด เขากลายเป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของไทย แม้ว่าจะออกตัวช้าในช่วงครึ่งแรกของ อาร์ พี แอล สองพันยี่สิบสอง Winter แต่ไอป๊อตโปรและ เค เอฟ ซี Talon ก็สามารถกลับมาเอาชนะติดต่อกันได้ถึง เก้า แมตช์ในช่วงครึ่งหลัง จนขึ้นจากท้ายตารางมาสู่อันดับที่ สอง ในรอบเก็บคะแนนได้ แต่น่าเสียดายที่พวกเขาไปไม่ถึงรอบชิงหลังพ่ายแพ้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตในรอบเพลย์ออฟ ไอป๊อตโปรยังคงรักษาฟอร์มที่ยอดเยี่ยม และครองสถิติของผู้เล่น mid lane อันดับต้นๆของ อาร์ พี แอล ฤดูกาลล่าสุด ด้วยการตัดสินใจที่เฉียบคม และการคุม map ได้ดี ไอป๊อตโปรเป็นผู้เล่นสำคัญในการเล่นเชิงบุกของ เค เอฟ ซี Talon เขามีส่วนร่วมในการสังหารสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตลอดฤดูกาลที่ผ่านมา ด้วยสไตล์การเล่นเชิงรุก ไอป๊อตโปรมักจะเลือกใช้ฮีโร่ mage ที่สามารถดักฆ่าฮีโร่ตัว damage หลักของอีกฝ่ายได้ อย่างลิเลียนา ทูเลน หรือลอริออน ตั้งแต่คว้าแชมป์ เอ ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบเอ็ด เส้นทางของ เค เอฟ ซี Talon อาจจะไม่เป็นไปตามที่หวังนัก แต่ด้วยฝีมือและ skill play ที่ได้รับการยอมรับทำให้ไอป๊อตโปรและเพื่อนร่วมทีม ยังคงเป็นหนึ่งในทีมตัวเต็งแชมป์ในรายการนี้ ครั้งนี้พวกเขาต้องผ่านรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งมีแชมป์ จี ซี เอส อย่างไบเกอร์ทูเปีย eSport และทีมมาแรงที่พวกเขายังไม่เคยเจออย่าง Box Gaming ไปให้ได้ เดือนแห่งการแข่งขันนั้นเข้มข้นของ เอ พี แอล สองพันยี่สิบสอง กำลังจะเริ่มขึ้น การปะทะกันของ mid lane ระดับแนวหน้า มาริส นูนุ ซิน ฟิช และไอป๊อตโปรผู้เล่นแต่ละคนล้วนมีสไตล์การเล่นของตัวเอง แต่สิ่งที่เหมือนกันคือพวกเขาเป็นผู้เล่นหลักของทีม และมาดูกันว่านี่จะเป็นครั้งที่ สาม ติดต่อกัน ที่ผู้เล่น mid lane สามารถคว้าตำแหน่ง เอฟ เอ็ม วี พี ได้หรือไม่ พบการแข่งขัน RoV ระดับนานาชาติสุดยิ่งใหญ่ APL สองพันยี่สิบสอง วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ มาร่วมเชียร์ไทยคว้าแชมป์โลก RoV ไปด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย